ก่อน
มันคือแต่งตัวคือผู้ชายบ้านโลแท้
โอ้ยพระโอรสเอ๋ยพระโอรสเอ๋ย
เศร้าแน่เบอร์ เป็นหยังอีก
พระโอรส
เออ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เป็นหยัง
ข้อขาดบาดตาย
เป็นหยังล่ะ
ไก่ลอยเชิงเป็นเทพ
โอ้ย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 
พระองค์
นี่สีแดงๆเหลื่อมๆเนี่ยเขาจำได้บ่เขา
มอมชักกระจื้อได้คือกันว่าพระองค์ข้างทางเหยียบแยบ
เลยเบิ่งไกลๆมันก็ได้
มันก็แดงเหลืองดีแท้
คือกับผู้สาวบ่
มาเล่นมันกันน่ะ อะหมูแดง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 อะเด็ดเดียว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 
ผู้สาว
เอาเลยพระองค์
ผู้สาว
ผู้ใดเอิญ
ผู้สาว
อาจารย์
ว้าว ย่อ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  เฮ้ย
โอ้
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
มึงเจ้าเล่นยังหยัง
เดี๋ยว เล่นนี้พี่กระซื้อดงอ่ะตัว
ฮะ ยูไซพีกระซื้อดง
นี่พี่กระซื้อดง
โอ้ยผู้ใดว่าเดี๋ยวนี้ บ้านบ้านบ้านเมือง เขาก็ว่าอีนี่แหละงามกว่าหมู่น่ะนะ
โอ้ย
เฮ้ย จะมันตาไม่ถึงของจะมันดูพิษ
ดูถูก
โอ้ยงามหลายเอ้ย
โอ้ย เฮ้ยหูแล้วจำได้แล้ว นี่บ่สาวซาน่ะ
สาบนบาน
เออที่เขาซาเขาเรียกว่าซาบา
อีกอดน้องแน่นๆนั่นบ่
หัว เขาซาบา
ว่า
อีนางหนามาเนี่ยตัว หน้าจะนี้ขึ้นมาเนี่ย แถวนี้ได้มาเป็นแถวมาโอ้ย
แถวเฮ็ดกากซากอยู่
โอ้ย
ทำกันนามา สองคำกันนามา
เออ
เห็นว่ามันนามาแบบนี้เด้อ
เออ
หมีมันใหญ่อยู่แล้วสิบ่ เบิ่งดากันเลย
นี้เนี่ยนี่เนี่ย
ถอยออกไปที่หลัง
เอาละนั่งหนามาเอ้ย
จ้า
ส่งมาเขาขึ้นมา
อันนี้มันเป็นว่าวแก้วแม่
เอา
แก้วเป็นของแก้วไหนมันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
เก็บได้กระซังแล้วแต่มันเป็นเบาเฮา
แก้วเป็นไผจะมาตัวว่าวแก้วอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย ฟังไม่ดีนั่งหนามาเอ้ย
ฟังกับฟัง
เฮาเองนี่ละ
ไป
คือพระโอรสปิ่นทอง
ยังมาพักกันดิทำเขาเคารพพระโอรสอีก
พูดอะไรเราตั้ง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 
พ่อรักพิทอง พ่อรักพิทองผู้มักชักว่าว่าว่า
ไม่ใช่
ผู้มักแลนว้าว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  ผู้มักแลนว้าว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 
ใช่ใช่ใช่
ถวายบังคมพี่คะเสด็จพี่
เอาแล้วมันก็ไปไกลกันเลยดอก
อยากอยู่ไกลเนาะเรารอจังสี่ไปขี่เสน่ห์แก้วแน่
โอ้ยเนาะ
ถามแม่
ทำยัง
ใหญ่บ่
เอียงใหญ่
เอาดีๆเด้อ
ใหญ่บ่
โอ้ยกำลังเรื่องหัวใจเนี่ยใหญ่สักแขนไปแล้ว
อันนั้นแม่
โอ้ย
และในตอนนี้
ตอนไหนล่ะ
นี่ล่ะ จะมันสอบ
ป้าดักตก
และในหัวใจอีแก้วหูเราว่าเพิ่นเป็นไผ แต่ว่าในหัวใจ สิคิดหาเด้อทางแกง
คนอยากจังไหนขึ้นมาแต่เนาะ
แก้วสิลองเด้อเสเส
โอ้
อย่าไปใกล้เพิ่นหลาย
คำว่าแข็งบ่ยอมอ่อน
สวยสุดแล้ว
ต้องรับปากสะก่อนเด้อ
แล้วปากเอียงอีก
ต้องรับปากสะก่อนตามคำแก้วนี่เว้าสิเอาให้ดอกทรงคืนบ่ตกลงสิทิ่มเว้าดอกใส่พื้นยำยำให้แพ้
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหาเรื่องตายตัวนี้ฮะ
มันใจจะรู้
มาเสือลองบ่เป็นหยัง อย่าย่านใจ อีนางแก้ว อาลดปิลิน
ปิ่นทอง
อาลดปินทอง
ตั้ง
ท่านอยากได้วาวขึ้นต้องให้คำมั่นสัญญากับแก้วก่อนรักปากกับแก้วก่อนได้ปะล่ะ
ใน ภาษาละปากซื่อๆมันจะอย่างหยัง พ่อเป็นถึงกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำแน่นอนฟังไปนั่งหน้าบ้านเลย
จ้า
เจ้าต้องการหยังอยากได้หยังในบนโลกนี้บอกมาได้เลยเขาให้เจ้าได้เบิดสุอย่าง
อีเลมาพี่คะ
อีหลีแล้ว
แก้วแก้วอยากใจพ่อรถนี้ให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในว่างนำได้ไหมพี่คะ
โอ้ตาเขาสอนกูจะเทือนอีกก็ได้ ฮะ
อย่าถือชาพี่
ปาดโธ่อีนั่งหน้าบ้าน
ไม่ได้นะมา
ว่าจำเนื้อจำตัวซะเลย
ไม่ได้
พอข้าตั้งน้ำใส่กระโหลกชั่วโมงลูกของมึงเลย
เฮ้ย ก็ตักบังแล้ว
เป็นยัง
มันหลอนเจ้าของ
โอ้ย ดาวก็เปรียบเทียบ โอ้แบบนี้เพราะต้องมาเฮ้ยสามเผาซะเหลือเกิน
อุ้ยมันหลายหาวอยู่มันอยากนอน
โอ้ย ต่อปากต่อคำ
เอาปากตะข้อมา
บอกแบบนี้
ว่าแบบนี้
มึงไม่อยากข้อขาดไว้แก้วฮะฮะ
หวี แต่ลองบางที่ละพระองค์ ระวังข้ออีแก้วขาด ก็มาพระองค์ขาดอันนั้นมันสิขาดเหมือนกันสิขี่คุณ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ แก้วแก้วอีหลาคำพูดอีหลาคำพูดอีหีตูนบูลูก
โอ้ย
อีหาแดกใส่มึง
นี่ก็ได้เนาะ
มาศูนย์แต่พระองค์
เออ
โอ้ โอ้
เป็นอย่างไรบ้างเนี่ย
มีตน
โอ้ย
พระองค์เอ้ย
ฮะ
จะเป็นปึงหนาสาหัสสากันพระดิกระไดย่องเอาตัวเอาว่าเป็นตีพระองค์
หย่องจังไหนบ่เคยหย่องคนเนาะ
ตัวเอา มันมา
นี่ อีผู้ให้
โอ๊ย สิมาผู้ให้มันเสียหายขึ้น
จังไหนล่ะ
ย่องอีหล่าสาวนางงามนพมาศก็ยังสั่น
มันคือว่างามต่อผู้ให้ปานนี้เลย
นั่นมาตัว
ละ
จ้า
โอ้ย จ๋ามาหยอกเย็นแต่สาวคนงาม
งามแล้วเนาะ
เอาตกลงก็ได้ รับปากตามคำเจ้าขอก็ได้
อีลี่มาพี่ตัง
สีมาสู้ขอเจ้าเลย <laughs> ฟังไว้ให้ดี
จ้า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 
วันที่30 กุมภา
30
เอามันบ่มีได้พระองค์
ไอ้ตัวมันอย่างเงี้ยมา
30 กุมภาบอก
30 กุมภา
ยาย
จ้า
บังไอ้แก้วเนี่ย
โอ้ผู้ขาขออนุญาต
เดี๋ยว
จ้า
มันคือจอดฟ้อนหูน่ะหมอกแต่นี่
บ่คือจ้า ผู้ขาเนี่ยมีหลานสาวผู้เดียว
แม่แล้ว
ให้ผู้ขาเบิ่งเลิกเบิ่งยามสะก่อน
แม่
ขันแต่งบ่ถึงมือถึงงามยันมันปวงกอเก่า
มันสิบ้ากว่าเก่า
ผู้ขาเป็นหมอดู ทิศพุธเศร้าสุกเสาร์ไงแก่
เออ
จันทร์พฤหัสเที่ยงแท้อังคารค่อยคำลง
เออ
กาจับหลัก
เออ
เกียงหักกลางทาง
เออ
นกยางพาไป
เออ
วันที่30 กุมภาเนี่ยเลข3เป็นเลขพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเลขดี
เออ เด็กดี
เลข0น่ะเป็นเลขศูนย์จากทุกโศกโรคภัยเพราะฉะนั้นแล้วแต่งงานวันที่30
เออ
กุมภาเป็นเลิกดีที่สุดในโลกเลยใช่
แม่จ๋าแม่จ๋าจะได้ผัวแล้วแม่ จะได้ผัวแล้ว เจ้าจะได้ผัววันนี้ละ
ทึกผู้ให้ทึกปึก
แม่จ๋าแม่จ๋า เป็นพยานใจกันเด้อเด้อ จ้า อามา
ผ้าอย่างไร
ได้ยินมาแล้วกันเนาะ
หูบ่แตก
30 กุมภามาเด้อ
โอเค
มกรากุมภามีนาเมษา
ใช่ฝึกค่ะ
มกรากุมภามีนาเมษา
เศร้าเนี่ย เอาละรับปากแล้วส่งว่ามามาสิขาดก่อนมา
หอมแก้มแก้วจักบาทหนึ่งกัน
โอ้ย
พระองค์
นี่ยัง
ที่ไปฉีดมันอย่างมันสิบ่ได้เบาไปหอมโลด
หอมเลย
หอม
บ่หอมไม่ได้ได้เอา
นี่ไม่หอมไม่ดีถั่ว
ถามพี่น้องมึงก่อน
พี่น้องเจพระปิ่นทองหอมมีอย่างนี้บ่
แม่จ๋าว่าจ๋า อยากได้เสียงดังๆให้พระปิลิน
ปิ่นทอง
โอ้ให้พระปิทองหอมแก้มมีแก้วขอเสียงหน่อยจ้า ฟ้า สนาม
โอ้ย
ปิดใจ
ใช่อีแก้วใช่อีแก้ว
มีแต่ท่าอีเกียวเนาะผมก็หัวพี่น้องศรีสะเกษมากพี่บ้าเนาะแบบนี้เนาะ
เจ้ามาของเป
นี่เนาะ หอมดีเดียว
เอาจุ๊บจุ๊บต่อ
เราจะซื้อที่จุบอยู่ดอก สาธุเด้อจุบแล้ววันที่2เนี่ยพวกขาถึงลอตเตอรี่แล้ววันที่1นะเด้อสาธุ
ยืมนัก200เลยนะพระองค์
เออ
ให้น้ำเด้อ
หนึ่ ง สอง สาม
เออ
พระองค์ มีความรู้สึกมันจะได้หอม
หอมหอม
หอมแบบไหนพระเจ้าค่ะ
หอมก็ขี่นี่ละ เว้ย ทั้งที่หัวที่30 กุมภา
ไม่มีอยู่จริง
นี่แหละครับว่าคนโง่ย่อมเป็นฉลาดของคนเหยียด
จังบอกอีหยังดอก ละสามตัวคนนามาสิยางหาดอกมันยาง มันผสมเวียงวางจังคือนอพี่บา ให้เบิ่งดินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเผา ฝันเอาเด้อ เฮ้ยเป็นยังไง
ผู้กาฝันเอา
ละฝันเอาเด้อ คำเมา บ่ใส่ใจ โอ้ยนอคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยละนะ ไป หยุดเป็นน้ำมึงไหนเบอร์ ใช่ล่ะ โอ้ย
แก้วนามาบางมุมยังเสน่หาผมว่าเอ๋ยปรารถนาพระโอรสพระปิ่นทองตัวเคียงสอด อ่อนซ้อนนี้ก็เดียวล่างสังขารโตแตกประหลาดโตแม่นคนหัวแม่นมาสังหารกาเอื้อมไฟดาว